สวัสดีค่ะ สาวก BLINK ทุกคน วันนี้แอดจะพาทุกคนไปส่องความคิดเห็นสุดปัง จากแฟนๆ ชาวจีนที่มีต่อเพลงใหม่ JUMP ของ BLACKPINK ที่เพิ่งเปิดตัวแบบตะโกนสุดเสียงในคอนเสิร์ต Deadline World Tour ณ สนามกีฬาโกยัง เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมา แฟนๆ ชาวจีนเขาฮือฮากันขนาดไหน มาดูกันเลยเยอะ บอกเลยว่าเพลง JUMP อาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนว้าวในแง่ดนตรีนะ แต่สิ่งที่ขโมยซีนจนโลกโซเชียลแตก ก็คือการเต้นของลิซ่าค่ะ ชาวเน็ตจีนถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพลงก็ไม่เด่นนะ แต่การเต้นของลิซ่าต่างหากที่เด่น โดยเฉพาะท่าเต้นสุดไอคอนิกที่ลิซ่าทำท่าเหมือนวิดพื้น แล้วลุกขึ้นมาแบบสับๆ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ทำเอา Weibo ลุกเป็นไฟ #เต้นเพลง JUMP ของลิซ่ามียอดอ่านพุ่งทะลุ 90 ล้านครั้ง และรวมทุกแฮชแท็กที่เกี่ยวกับลิซ่าในคอนครั้งนี้ ยอดวิวรวมกันปาไป 300 ล้านครั้ง แถมแฮชแท็กการแต่งหน้าเก๋าสไตล์ของลิซ่ายังติดเทรนด์ข้ามวัน แอดว่านี่มันตัวแม่ชัดๆค่ะ แฟนๆ ชาวจีนเขาอวยลิซ่ากันแบบไม่ยั้งเลยค่ะ มาดูกันว่าพวกเขาพูดอะไรบ้าง คนแรกบอกว่าการเต้นของลิซ่ากินหัวใจคนดู เพราะลิซ่าใส่ใจและใส่พลังเต็มที่ทำทุกท่วงท่าออกมาได้แบบสนุกสุดเหวี่ยงท่าเต้นวิดพื้นนี่คือที่สุดของความรัก คนต่อไปบอกว่า หายากมากที่จะเจอนักเต้นเก่งขนาดลิซ่า ชาตินี้มีแค่ลิซ่าคนเดียว แฟนๆ บอกว่านี่ไม่ใช่แค่การเต้น แต่เป็นการแสดงที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นแบบสุดๆ คนต่อไปบอกว่าท่านี้ต้องมีแกนกลางที่แข็งแกร่งมาก ชาวเน็ตถึงกับวิเคราะห์ว่าท่าเต้นยากๆแบบนี้มีนักเต้นในโลกแค่ 3 คนที่ทำได้ และลิซ่าคือหนึ่งในนั้น และแฟนท่านนี้ก็บอกว่าลิซ่าคือราชินีบนเวที ไม่ว่าจะเป็นพลัง ความมั่นใจ หรือเสน่ห์ที่เปล่งประกาย ทุกคนยกให้ลิซ่าเป็น MVP ของคอนเสิร์ตครั้งนี้คำว่าบาร์บี้หัวใจราชินีนี่คือสุดยอดคำชมเลยนะ แอบอ่านแล้วถึงกับขนลุก โดยเฉพาะคอมเมนต์จากแฟนบอยที่บอกว่า ต่อให้วงยุบ ราชวงศ์เคป๊อปล่มสลาย ขอร้องให้ลิซ่ายังอยู่ตลอดไป โอ้โห แอดว่าโลกนี้ขาดลิซ่าไม่ได้จริงๆค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ท่ามกลางคำชื่นชมก็มีดราม่าเบาๆจากตากบเขียว ที่วิจารณ์ท่าเต้นของลิซ่าว่าลามก แต่อย่าให้แอดต้องพูดเลย ชาวเน็ตจีนสวนกลับแบบสับๆว่าท่านี้ต้องใช้ความยืดหยุ่นและร่างกายที่แข็งแกร่งมาก ถ้าไม่ใช่ลิซ่าใครจะทำได้ แถมยังบอกว่าคนที่วิจารณ์น่ะแค่หงุดหงิดที่เมนของตัวเองทำไม่ได้ โอ้ยแซ่บสุดๆ แอดว่าชาวเน็ตจีนนี่ปกป้องลิซ่าแบบสุดใจ ใครจะมาว่าลิซ่าได้ง่ายๆล่ะคะ แอดดูคลิปการแสดงเพลง JUMP แล้วต้องบอกว่าลิซ่าคือไฮไลท์ที่ทำให้เพลงนี้มีชีวิตจริงๆ การเต้นของเธอไม่ใช่แค่สวย แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความสง่างามที่ลงตัวสุดๆ แอดรู้สึกว่าท่าเต้นของลิซ่ามันทั้งแข็งแรงและพลิ้วไหว เหมือนลิซ่ากำลังจะบอกว่า ฉันคือราชินี และนี่คือเวทีของฉัน ส่วนตัวแอดคิดว่าเพลง JUMP อาจจะยังไม่ใช่เพลงที่ปังที่สุดของ BLACKPINK แต่การแสดงสดนี้แหละที่ทำให้ทุกอย่างดูยิ่งใหญ่ และลิซ่าก็พิสูจน์แล้วว่าเธอคือตัวจริง แอดหวังว่ากระแสการค้นหาชื่อลิซ่าจะพายอดวิวรวมทุกแพลตฟอร์มทะลุ 1,000 ล้าน ตามที่แฟนๆ ชาวจีนตั้งเป้าหมายเอาไว้ และแอดเชื่อว่า BLACKPINK และลิซ่าจะยังคงสร้างตำนานต่อไปใน Deadline World Tour ในทุกๆประเทศครั้งนี้ บลิงชาวไทยและชาวจีนมาฮือฮาไปด้วยกันนะคะ ทุกคนคิดยังไงกับเพลง JUMP และการแสดงของลิซ่าบ้างคะ มาคอมเมนต์บอกแอดด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง เล่าให้ฟังด้วยนะนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บายนะ